ทีนี้เราจะมาจุด เตาน้ำมันนะครับเตาน้ำมัน เวลาไปแคมป์เนี่ยครับ ใช้เตาแก๊สมันค่อนข้างจะสิ้นเปลืองนะ เตาน้ำมันนี่น่าจะ safe กว่าครับเมื่อเทียบ ลิตรต่อลิตรแล้ว เตาน้ำมันนี่ จะ safe นะถังหนึ่งมีจุดได้เป็นหลายชั่วโมงนะครับ ถังนี่ประมาณลิตรหนึ่งนี่ก็ได้หลายชั่วโมง ลิตรหนึ่งก็ประมาณไม่เกิน60 บาท แต่ถ้าแก๊ส ใช้ขนาดลิตรหนึ่งเนี่ย ในราคา60 บาทเนี่ย อาจจะได้ไม่ทั้งคืนนะครับ ทำอาหารกิน ได้สบายๆเลยนะ ลองดูนะครับ น้ำมันนะครับ เมื่อสูบมันค่อนข้างจะวืดนะครับนานๆเราใช้ทีนึงมันวืด ก็เอาน้ำมันหยอดหน่อยนะครับ การหยอดก็จะมีรูอยู่นะฮะ จะมีรูอยู่ ก็หยอดน้ำมันลงไปที่รู พอหยอดลงไปแล้วนะครับ โอ้ติดไม่ติดแล้วครับตอนนี้ เห็นไหมครับ อย่าลืมพกพาไปนะครับ โอเค ถึงมือแล้ว เปิดน้ำมันนิดนึงนะครับ ใหม่ๆนี่มันจะลุกนะครับ จะลุก พอมันร้อนเลยทีแล้ว เปลวไฟมันจะหายไป ก็จะเหลือแต่เปลวความร้อนแล้วนะครับตรงนี้ เปลวไฟที่ลุกก็จะหายไปนะครับ ตัวนี้หรี่แล้วจะไม่ดับนะครับ เป็นการเปิดไฟต่ำๆต่ำที่สุดนะฮะ การที่จะดับเราก็ต้องอยู่ที่วาล์วนะครับปิดวาล์วเท่านั้นนะครับ ปิดวาล์วให้สนิทมันก็จะดับเองนะครับ แค่เราหรี่ตรงนี้ มันจะไม่ดับ เวลาอุ่นอาหารนะครับ เปิดไฟเบาๆนะครับ อยากให้ร้อนอยากให้เดือดก็เปิดเต็มที่นะร้อนมากนะครับ ชาวแคมป์ต้องมีนะครับ ตะเกียงกับเตาเนี่ยต้องมีนะ ถ้าเราไม่ใช่นักสะสมเอาแค่พอใช้นะครับอย่าเอาราคาแพง ราคาถูกๆ 2,000 กว่าบาทมี 2,000 3,000 มีเยอะแยะ แต่ถ้าจะเอาเป็นสะสมก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะ รุ่นทั่วไปนี่แหละใช้ได้ สภาพมีร่องรอยการใช้งานขูดขีดมากไม่เป็นไรนะครับ นิ่งเลยนะครับ ถ้าเป็นคืนนี้จะเห็นไฟสีม่วงนะครับไฟสีม่วง พอดีกลางวันมันมองไม่เห็น การจะปิดก็ปิดวาล์วอย่างเดียวนะครับ ปิดวาล์วให้สนิทนะ เนี่ยเขาก็จะดับเองนะ ปิดแล้วครับตอนนี้ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม ชอบกดไลค์กดแชร์ มี ข้อสอบถามอะไรก็ ข้อความ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เราจะไปตอบให้นะ ขอบคุณมากครับ